คืนนี้มันเงียบจนได้ยินเสียงใจแตก ไฟในห้องยังเปิดแต่ข้างในแม่งมืดแปลกกูนั่งมองแชทเก่าเหมือนคนยังไม่เลิกแบกทั้งที่รู้ว่ามึงไปแล้วแต่ใจกูยังไม่แตก Yeah. Still here, still feel the pain. Oh yeah. กูยังจำคืนที่มึงบอกว่าจะไม่ไปไหนคำไม่ง่ายตอนนั้นแม่งดูจริงชิบหาย แต่วันนี้เหลือแค่รูปกับคำอธิบาย ว่าความรักแม่งก็แค่เรื่องที่หมดอายุได้กูเดินไปที่เดิมแต่ไม่มีเสียงหัวเราะร้านเดิมเพลงแต่หัวใจแม่งเพราะคนรอบตัวถามว่ากูโอเคไหมวะกูยิ้มแล้วตอบไปว่าเออทั้งที่ข้างในเละมือถือยังค้างชื่อมึงเหมือนเดิมไม่กล้าลบความกลัวความจำเลยแม่งโคตรตลกคนที่เคยสำคัญที่สุด ตอนนี้กลายเป็นแค่คนที่กูห้ามคิดถึงสุดๆ กูพยายามลืมแต่ยิ่งหนียิ่งเจอ ทุกคืนที่เปิดแม่งยังเป็นเรื่องของมึงเสมอ ใจมันรู้ว่าจบแต่สมองยังเบลอมันติดอยู่ใน loop ที่ไม่มีวัน over อยู่ในคืนเดิมที่มึงเดินออกไปไม่หันกลับเลย ใจมันพังแต่ยังเฉยเหมือนคนยังรอมึง every day ยืนที่เดิมตรงนี้แม้ไม่มีมึงอยู่ตรงนี้โลกหมุนไปกี่ปีแต่กูยังอยู่กับ memory กูเลิกถามแล้วว่ามึงรักจริงไหมเพราะคำตอบมันชัดตั้งแต่มึงเดินไปความเงียบมันดังยิ่งกว่าเสียงอะไร ตอนคนที่เคยบอกจะอยู่กับเลือกหายไปเราช่วยไม่ได้เพลงก็ยิ่งทำร้ายยิ่งยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งพังง่าย บางคืนกูหัวเราะเหมือนคนสบาย แต่จริงๆข้างในแม่งร้องแทบตาย ไม่ move on start again แต่แม่งไม่ง่ายเหมือนพูดในเพลงหัวใจกูยัง replay every scene ตั้งแต่วันที่รักจนวันที่มึง leave กูยังลืมว่ามันโดนตั้งตี 3ความทรงจำวิ่งวนมันโดนตั้งโปรแกรมภาพมึงยังชัดเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่วันนี้กูต้องอยู่กับความว่างตรงด้านนั้นมึงเคยบอกว่ากูคือ safe zone ตอนนี้กูกลายเป็น nobody alone จาก full heart เหลือ broken tone เสียงหัวใจเลยแข็งเหมือนไมโครโฟนกูไม่โหดมึงหรอกแค่ยังไม่ชินกับโลกที่ไม่มีมึงเดินข้างอิน ทุก step ที่เดินมึงขาด balance แต่กูก็ยังฝืนใส่น้ำไฟทั้งสิ้นกลางคืนแม่งโดดกว่า daytime ความคิดโลกก็แทงมา prime time กูอยากลืมแต่ใจไม่ยอม rewind เหมือน stuck อยู่ใน timeline Yeah, still breathing but die inside ยิ้มให้โลกแต่ tears I hide ไม่มีมึงแล้วต้อง survive แต่บางคืนแม่งไม่รู้ why I try yeah. กูยังติดอยู่ในคืนเดิมที่มึงเดินออกไปไม่หันกลับเลย ใจมันพังแต่ยังเฉยเหมือนคนยังรอมึง every day ยืนที่เดิมตำดีแม้ไม่มีมึงอยู่ติดมีโลกหมุนไปกี่ปีแต่กูยังอยู่กับ memory ถ้าวันไหนมึงย้อนกลับมาเห็นอาจไม่เจอกูคนเดิมอีกแล้ว แต่คืนนี้ กูยังนั่งอยู่ที่เดิมกับหัวใจที่ยังเรียกชื่อมึงเบาๆ Good night. Good night.